อีกหนึ่งสถานที่นะคะที่เราจะมาแวะเยี่ยมเยียนก็คือพุทธสถานหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นองค์ของหลวงพ่อทวดที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสักการะกันค่ะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ให้เห็นจากด้านหลัง อีกหนึ่งสถานที่เช็คอินนะคะ ที่อยากจะแนะนำทุกคนค่ะ นั่นคือบ้านหมากม่วงเขาใหญ่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมมะม่วงที่ลูกใหญ่มากๆ อร่อยมากๆ ไอศกรีมมะม่วง แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ เดี๋ยวไปชมสวนมะม่วงที่นี่กันเลยค่ะ ม่วงที่นี่ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ เป็นน้ำดอกไม้นะคะ สวยมากๆเลย มีให้เลือกค่ะ เยอะแยะมากมายแล้วเป็นสวนของเขาเลย เดี๋ยวเราจะไปชมสวนจากชั้นบนกันนะคะ นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงไอศครีมของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หอมมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ นี่คือน้ำมะม่วงเสาวรสนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนะคะ นั่นคือไอศครีมมะม่วง นี่คือมะม่วงสดๆเลยนะคะ มะม่วงแท้ที่เขาเอาไปฟรีซเป็นไอศไอศครีมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยค่ะ ต่อกันที่วัดศาลาลอยค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะเป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นวัดที่ท้าวสุรนารีนะคะ แล้วก็ สามีของท่านนะคะ ได้สร้างวัดนี้ขึ้นมาเป็นวัดเก่าแก่เลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเข้าเยี่ยมชมวัดนี้กัน แล้วก็ไปไหว้อัฐิของย่าโมกันค่ะ ค่ะแล้วนะคะตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ร้านกาแฟที่ชื่อว่า สามแปดสอง Space ค่ะ เป็นร้านกาแฟที่เหมือนกับเป็นป่าเลยนะคะ และอยู่ในใจกลางเมืองโคราชค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูความเขียวความสวยงามของป่านี้เลยค่ะ บรรยากาศคือจำลองเหมือนอยู่ในป่าเลยนะคะ ไปแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทานนะคะหรือชิมคัพเค้กแสนอร่อยของเราเดี๋ยวเราจะไปล้างมือเพื่อสุขอนามัยที่ดีกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม Orange Cupcake นะคะ เป็นคัพเค้กส้ม เป็นโฮมเมดของที่นี่กันนะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นบราวนี่นั่นเองค่ะ เป็นโฮมเมดที่นี่นะคะ แล้วก็ กาแฟอร่อยๆจากที่นี่กันค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ทางปูนอินทรีอยากขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพ และอีกไม่นานค่ะ เราจะกลับมาเที่ยวได้อย่างเต็มที่ ในฐานะผู้แทนขายปูนอินทรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามวิดีโอคลิปทุกคลิปนะคะ ผ่านช่องทาง Facebook Fanpage ของ INSEEGroup ค่ะ และอย่าลืมมาเที่ยวโคราชกันเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ